สวัสดีค่ะ เราเป็นคนเดียวเลยหรือเปล่าที่ทำสารคดี ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ชื่อไพลินนะคะ แล้วก็เป็นผู้กำกับสารคดีเรื่อง Hope Frozen หรือว่าความหวังแช่แข็ง ขอเกิดใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็เรื่อง 13 หมูป่า 13 หมูป่า เรื่องเล่าจากในถ้ำนะคะ หรือว่าThe Trap 13 ที่อยู่บน Netflix 2 เรื่อง แต่ที่จริง background ของเรานะคะ เดี๋ยวขอเดินนิดนึง เพราะเราเป็นคนชอบเดินแล้วก็ชอบพูดไปด้วย <laughs> background ของเราเนี่ยที่จริงเราเป็นนักข่าว เป็นนักข่าวที่ส่งข่าวไปต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้น Hope Frozen เนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยที่เรามาทำนะคะ ธีมของการ พูดวันนี้ก็จะเกี่ยวกับการวางแผนการทำสารคดี มันวางแผนได้ไหม หลายๆคนอาจจะคิดว่าการทำสารคดีเนี่ยมันคือชีวิตจริง เรื่องจริง วางแผนไม่ได้ เราเปิดกล้องได้อย่างเดียว แล้วก็ตามเอากล้องเนี่ยไปตาม subject ของเราจนกว่าเรื่องจะเสร็จ แต่ที่จริงเนี่ย สารคดีวางแผนได้ค่ะ เรื่องแรกที่เราได้เรียนรู้นะคะ รู้งี้เนาะ คือการทำสัญญา พอสารคดีของเราเนี่ย จุดเริ่มต้นของเราเนี่ย งบไม่ต้องมีเยอะ กล้องก็ไม่ต้องหรูหราอะไรมาก ใช่ไหมคะ เครื่องเสียงน้อยมาก คือไปกันได้2คนก็ถ่ายสารคดีได้แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาคือ เขาชวนเพื่อนมาช่วยทำ พอชวนเพื่อนมาช่วยทำเนี่ย มันก็สนุกอยู่สักพักหนึ่ง <laughs> แต่พอมีผลประโยชน์เข้ามา พอต้องขายต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ย เริ่มไม่เห็น เหมือนไม่ตรงกันละ อันนี้คือบทเรียนแรกที่เราทำ Hope Frozen นะคะ ก็คือเราได้ไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยากทำเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เราไปเจอโปรดิวเซอร์คนนึง แล้วก็เขาเป็นคนต่างชาติ สัญชาติ จากยุโรป เราก็นึกว่าโอเคเขามีประสบการณ์ประมาณนึง เราไม่มีประสบการณ์เลย เรามาช่วยกันทำดีกว่า ทำไปประมาณ6เดือนปั๊บ 1 วิสัยทัศน์ไม่ตรงกัน 2 เขาเป็นคนที่มีสัญชาติ บอกยุโรปกันแล้วกัน <laughs> ที่ยุโรป ที่ประเทศเขาไม่มีทุน เมืองไทยก็ไม่มีทุน <laughs> เพราะฉะนั้น2คนนี้ไปกันยากมาก หาทุนกันไม่ได้เลย พอเรามารู้กันว่าเราเห็นไม่ตรงกันปั๊บเนี่ย มันก็ผ่านไป6เดือน จะแยกกันเขาก็อยากได้ผลประโยชน์ที่มีต่อมา กว่าจะเจรจากันได้ ใช้เวลาอีก6เดือนที่ต้องจ้างทนายกัน รู้งี้ทำสัญญาไว้ตั้งแต่แรกดีกว่า ยิ่งรักเพื่อน ยิ่งต้องทำสัญญา <laughs> โอเคค่ะ สารคดีเนี่ยเราอาจจะ วางแผนไม่ได้เยอะแต่เราเดาออกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีข้อมูลครบ นะคะ ที่บ้านเนี่ยถ้าไปที่บ้านเนี่ยบ้านของเรานี้จะมีหนังสือเต็มไปหมดเลย แล้วก็หนังสือของเราเนี่ยมีความหลากหลายมาก ชุดแรก Hope Frozen เกี่ยวกับการแช่แข็งสมองหรือร่างกายของคนที่เสียไปแล้ว เราก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับ cryonic 1ชั้น หลังจากนั้นเราทำเรื่องถ้ำหลวง เราก็มีหนังสือเกี่ยวกับถ้ำหลวง หลายเล่มเลย ตอนนี้กำลังทำสารคดีเกี่ยวกับ Drag Queen นะคะก็จะมีหนังสืออีกชั้นหนึ่งที่เกี่ยวกับ Drag Queen หมดเลย เพราะฉะนั้น การเอาข้อมูลคือพอเราเริ่มทำสารคดีชุดใหม่เนี่ย เราจะอ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ขวางหน้าที่เกี่ยวกับ topic นี้ นะคะเราจะดูทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าจะเป็น หนังภาพยนตร์ทั่วไป นะคะเราจะฟังทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทั้งพอดคาสต์ทั้งวิทยุทั้งอะไรที่เกี่ยวกับ topic นี้ เราจะติดต่อผู้เชี่ยวชาญนะคะของcryonic หรือว่าถ้ำหลวงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ปรึกษาเขาให้ครบถ้วน ถ้าเราได้ข้อมูลได้ครบปั๊บเนี่ย เราก็จะเดาออกว่าคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะให้ข้อมูลอะไรเราบ้าง เหมือนพอเขียนสคริปต์ได้ประมาณหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเสพจากหนังแล้วก็หนังสารทั้งหนังสารคดีแล้วก็ภาพยนตร์ ที่คล้ายๆกับเรื่องราวให้เยอะที่สุด นะคะ Hope Frozen ธีมที่มีอยู่ก็คือเป็นเด็กใช่ไหมคะที่คุณพ่อคุณแม่เขา ตัดสินใจที่จะแช่แข็งสมองน้องไอที่อายุแค่2 ขวบ ที่เสียไปจากมะเร็งนะคะ เราก็เลยไปดูเรื่องแรกมีใครทราบไหมคะคืออะไร Arrival ใช่ธีมคล้ายกันไหม เกี่ยวกับลูกที่เขาเสียไป ไซไฟ ใช่ไหมคะเรื่องที่สองอันนี้เก่าหน่อยมีใครทราบไหมคะเรื่องอะไร โอ้ยชอบหนังเหมือนกัน ค่ะเรื่องที่สองก็ Contact นะคะที่มีโจดี้ฟอสเตอร์เป็นเรื่องที่เก่ามากแต่ก็ยังเป็นเรื่องแบบเรื่องโปรดของเราเลย ธีมคล้ายๆกันมากไซไฟแล้วก็ธีมของการสูญเสีย ครอบครัว หนังโจดี้ฟอสเตอร์นี่เขาสูญเสียพ่อไป พอเราไม่เคยทำสารคดีมาก่อนใช่ไหมคะเราก็ดูหนังทั่วเลยที่มีธีมคล้ายๆกัน แล้วถ้า เรา ชอบหนังเรื่องไหนเนี่ยเราก็กลับมาดูรอบที่สองที่บ้าน เรามาแกะดู ว่าเฮ้ย20 นาทีแรกนี่เขามี beat อะไรบ้างเขาทำอะไรบ้างเขาเปิดเรื่องยังไง เชื่อมแต่ละฉากยังไง นะคะบิวไปจนถึงเจอ turning point ที่อยู่ใน3/4ของเรื่องยังไง นะคะช่วงนั้นเนี่ยพอ เราทำ Hope Frozen เรื่องแรกใช่ไหมคะเรายังเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ เราก็อยู่ บนคณะกรรมการของผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่เมืองไทย เราก็ คิดอยู่เราทำยังไงดี ให้บังคับให้ตัวเองอ่ะให้ดูหนังสารคดีให้มากที่สุด เราก็เลยจัดอีเวนต์ขึ้นมาทุกวันจันทร์ ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ ว่าแล้วก็จัดอีเวนต์กับไทย Doc Club นะคะกับพี่ธิดา ว่าเฮ้ยเอาหนังสารคดีมาฉายที่สมาคมทุกวันจันทร์ดีไหม เราก็ทำแบบนั้นจริงค่ะ เพื่อที่จะบังคับตัวเองให้ดูสารคดีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องทุกอาทิตย์ เราทำไปเกือบปีหนึ่งก็ดูได้ประมาณ 20-30 เรื่อง มันดีกว่าการไปเรียน <laughs> เอาปริญญามาอีก ค่ะ อันนี้ก็เราศึกษาไว้สำหรับเรื่องถ้ำหลวง นะคะเรื่องไหนที่เกี่ยวกับการติดอยู่ในที่มืดๆหรือติดอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เขาออกมาไม่ได้เนี่ยเราดูหมดเลย เราดูเกือบ20 กว่าเรื่องนะคะ 20-30 เรื่อง สารคดีเขียนบทได้ไหม นะคะหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เขียนบทไม่ได้มันคือความจริง แต่ที่จริงเนี่ย มันเขียนได้ประมาณหนึ่ง ถ้าเรา ศึกษาหาความรู้คือแบบเราหาข้อมูลได้ครบ และ เรา พอดูคนออก นะคะและถ้าสมมติว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครบางคนที่เขาอาจจะ อยู่หรือมีวิดีโอของเขาอยู่ในเน็ตอยู่แล้วเขาก็คงตอบคำถามพวกนี้มาแล้วเราก็สามารถที่จะเดาออกได้ว่าเขาจะตอบกับเราว่ายังไง เพราะฉะนั้นสารคดีเนี่ย เรา ชุดแรกเนี่ย Hope Frozen เนี่ยเราก็เขียนแค่ treatment นะคะก็คือประมาณนี้ เหมือนเขียนเป็นวิสัยทัศน์ขึ้นมานะคะว่าคิดว่าเรื่องของเราจะเปิดยังไงต้องการจะเป็นยังไงประมาณ5หน้า นะคะเขียนเพื่อขอทุน แต่ที่จริงเนี่ย พอทำ Hope Frozen ปั๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เรายัง หาทางไปไม่ถูกเราถ่ายเกือบ2 ปีครึ่ง ซึ่งโอเคส่วนหนึ่งก็คือเป็นการรอให้ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย สำหรับเรื่องที่2เนี่ย ถ้ำหลวง นะคะเราเขียนออกมาเขาเรียกว่าเป็น shooting script ถ้าทำสารคดีกับ Netflix เนี่ยเขาก็จะขอนี้มาอยู่แล้ว shooting script คืออะไร shooting script คือการสมมุติบทขึ้นมา ตามข้อมูลที่เราได้ค้นไว้ นะคะสำหรับน้องๆถ้ำหลวงเนี่ย เราได้มีโอกาสไปคุยกับเขา แล้วมันก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่า เราเป็นคนแรกที่ได้คุยกับเขาเพราะว่าเขา ถูกห้ามไม่ออกสื่อใช่ไหมคะ เราเป็นคนแรกที่ได้รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นในถ้ำเราก็ได้คุยกับเขารอบแรกเลย แล้ว process ของเรานี่ค่อนข้าง sensitive คือทั้ง Hope Frozen แล้วก็ ถ้ำหลวงเนี่ย มันเกี่ยวกับเด็ก มันเกี่ยวกับ topic ที่ละเอียดอ่อน นะคะ เพราะฉะนั้น process ของเราเนี่ยครั้งแรกที่คุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่เอากล้องไป เราไม่เปิดกล้อง หรือว่าถ้าเอาไปเนี่ยเอาไปเป็นเล็กๆ ในห้องนี้มีกันแค่ 1-2 คน แล้วต้องมีพ่อแม่อยู่ใกล้ๆนะคะเผื่อเขาไม่สบายใจอะไรเขาจะได้เรียกปกครองได้ ถ้ำหลวงเนี่ย shooting script shooting script ก็คือการเขียนบท ก่อนเปิดกล้อง แล้วเราได้สัมภาษณ์น้องมาคุยกับน้องมาประมาณนึง เราก็พอรู้แล้วว่าเขาน่าจะตอบยังไง แล้วหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วพอเปิดกล้องแล้วเขาไม่ชาหรอเหมือนมันจะไม่รู้สึก fresh หรอไม่รู้สึกใหม่แล้วแต่ที่จริงเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็คือ มัน fresh กว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ตื่นเต้นละ นะคะแต่สิ่งที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับ shooting script ก็คือเราไม่ควรที่จะยึดติดกับมันเด็ดขาด shooting script เนี่ยจะมี 40-50 เวอร์ชัน เปลี่ยนตลอดทุกครั้งที่เปิดกล้องใหม่เนี่ยเปลี่ยนตลอดแล้วก็มาปรับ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 จนกว่าจะตัดเสร็จ การเรียงลำดับคำถามก็เป็นอีก เครื่องมือหนึ่งที่เราจะทราบว่าเฮ้ย น้องเขาจะตอบมายังไงเพราะว่าถ้าเราเรียงลำดับการสัมภาษณ์ถูกเนี่ย เราบิ้วไปได้ที่จริงการกำกับสารคดีก็ไม่ได้แตกต่างจากการกำกับ ภาพยนตร์ทั่วไปนะคะก็คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือการเอา inner ออกมาจาก subject ของเรา เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกสบายใจให้รู้สึกว่าเขาเป็น character ที่เขาเป็นอยู่แล้วเนี่ยออกมายังไง เราจำได้ว่าตอนเป็นนักข่าวเนี่ยเราเคยทำสารคดีสั้นที่ตอนยังเป็นนักศึกษานะคะแล้วก็เราไปทำสารคดีสั้นเกี่ยวกับคนติดเชื้อ HIV ใน มหาลัย แล้วเราก็เปิดกล้องถามคำถามผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่เขาติดเชื้อมา คำถามแรกที่เราถามคือตกลงคุณไปติดเชื้อมายังไง เขาหัวเราะ นะคะเราโชคดีว่าเขาใจดีนะคะแต่ว่ามันเป็นคำถามที่น่าจะสะเทือนใจเขาที่สุด นะคะเขาไปติดมายังไง คือคำถามถ้าเราเรียงมาดีเนี่ยควรจะเริ่มต้นด้วย background เสร็จ build ไปจนถึงคำถามที่ยากที่สุดแล้วหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าโอเคแล้วงั้นเราจบที่คำถามที่ยากที่สุดแต่ที่จริงไม่ใช่ เราต้องเหมือน emotion เราต้องปรับ emotion ของเขาลงมาด้วย กว่าก่อนจะจบก็คือคำถามที่เราต้องควรที่จะจบด้วยนี่ก็คือคำถามที่ทำให้เขารู้สึกดี ระวังในการเรียงลำดับการถามคำถาม ใครรู้จักคนนี้ไหมคะ แสดงว่าไม่ได้ดูถ้ำหลวงเลย น้องไตตันนะคะเป็นน้องที่เด็กที่สุดที่ติดอยู่ในถ้ำ น้องไตตันเนี่ยเขา น่ารักมาก และเขาเป็น subject ที่ทำงานด้วยได้ง่ายมากๆเลย นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ ในการทำ Hope Frozen กับถ้ำหลวงเนี่ย คือพอทำ Hope Frozen เนี่ยเราได้สัมภาษณ์ดร.สหธรเกือบ16 ครั้ง แต่ละครั้งอย่างน้อย2 ชั่วโมง นะคะ เยอะมาก เพราะ เราเป็นนักข่าวเราก็ถามคำถามแบบทื่อๆขอข้อมูลเฉยๆนะคะ แต่ว่าที่จริงเนี่ย เราสามารถที่จะถามคำถามถ้าเราส่ง energy ให้เขาอะไร เขาก็จะสะท้อน energy นั้นกลับมาหมายความว่าไงก็คือ พอมาถึงไททันปั๊บเนี่ย ไททันเนี่ยพอเราถามเขาถ้าเรากระซิบใส่เขาเฮ้ยน้อง วันนั้นเนี่ยกลัวไหม ถามช้าๆกระซิบเบาๆเขาก็จะตอบมา กลัวพี่ กลัวมากเลย คือเขาก็จะสะท้อนเขาก็จะกระซิบกลับมา แต่ถ้าเราถามเขาว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะกลัวไหมเขาก็จะบอกกลัวครับพี่ พอเห็นไหมคะว่าการสะท้อนการส่ง energy ให้เขาเนี่ยเขาก็จะสะท้อนกลับมาสิ่งนั้น นะคะ ทุกครั้งที่เราทำหนังนะคะเราก็นึกว่าโอเคเราไม่ต้องมาทำ Post-it ดีกว่าแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันก็ยังต้องทำ Post-it ดี Hope Frozen เราจะใช้ digital Post-it เนี้ยค่ะมี100 กว่า Post-it แต่ในที่สุด เราก็ต้องมาทำแบบนี้ นะคะถ้ำหลวง เราก็เขียน shooting script แล้วไม่ต้องทำ Post-it ก็ได้เราให้ช่างตัดแบบนี้ไปเลยแต่ในที่สุดเราก็ต้อง ทำแบบนี้ นะคะล่าสุดเรื่อง Drag Queen Pangina Heals เราทำแบบนี้ ในที่สุดก็ต้อง <laughs> แบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นทำ Post-it ตั้งแต่แรกดีกว่าค่ะ การทำสารคดีนะคะเรื่องแรกใช้เวลา5 ปี เรื่องที่2 2 ปีครึ่งเรื่องที่3นี่ก็เกือบจะ2 ปีครึ่งแล้วค่ะ มันเป็นการวิ่งมาราธอน นะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำได้เร็ว นะคะสุขภาพจิตสำคัญมาก เพราะฉะนั้น ระวังตัวให้ดีพักเยอะๆแล้วก็หาใครก็ได้ที่มาช่วยเรา ในเรื่องสภาพจิต นะคะคือเรื่องแต่ละเรื่องที่พี่ทำเนี่ยเรื่องแรกก็ละเอียดอ่อนเรื่องที่สองก็ละเอียดอ่อนต้องมีเรื่องจรรยาบรรณดูแลเด็กผลกระทบกับ subject มีอะไรบ้าง การเป็นผู้กำกับนี่เราต้องแบกมาหมดเลย เพราะว่านี่คือชีวิตจริง นะคะเรามีผลกระทบกับเขาจริงๆเพราะฉะนั้นแทนที่จะแบกคนเดียวเนี่ยหาเพื่อน หาเพื่อนที่เป็นนักฟัง นะคะแล้วเก็บเขา <laughs> ไว้เป็นเพื่อนที่แบบเป็นที่ปรึกษา นะคะพอเจอเรื่องอะไรที่หนักเนี่ยควรจะไปหาเขาและถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จ้างนักจิตบำบัดไปเลย เราโชคดีเพราะว่าพอเราเป็นนักข่าวตั้งแต่ คือเราเป็นนักข่าวมา15 ปีเราไปเจอหลายอย่าง ทั้งทำข่าวในเขตสงคราม ทั้งทำข่าวที่ไปเจอคนที่อดอยากจะตายสู้กันเสื้อเหลืองเสื้อแดงใกล้ระเบิด เจอหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้จักตรงนั้นแล้วค่ะว่าเราต้องมีนักจิตบำบัดเข้ามาช่วย ตั้งแต่แรก มันคือมาราธอน เราทำเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นช่วยแบก ค่ะ สายสุดท้ายก็คือให้เพิ่มเวลา ที่จริง ทุกเรื่องเนี่ยเราคิดว่าจะใช้เวลาแค่2 ปี แต่ปรากฏว่าทุกเรื่องเนี่ยมันก็มากกว่า2 ปีทุกครั้ง เพิ่มเวลาให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะ สุดท้ายอย่าลืมสนุก อาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ว่าเกือบ อาชีพที่สนุกที่สุดในโลก เราต้องไปอยู่กับคนในช่วงเวลาที่เขา แฮปปี้ที่สุด เราต้องไปอยู่กับคนช่วงเวลาที่เขา เสียใจที่สุด มันทำให้เรารู้จักโลกใบนี้อย่างลึกซึ้งมากๆ เพราะนี่คือชีวิตจริง แล้วเรามีความ privilege ขนาดไหน ที่ได้ไปอยู่กับเขาในช่วงเวลานั้นและนำเสนอเรื่องของเขาสู่โลกกว้าง เพราะฉะนั้น ทำงานนี้ค่ะสนุกมาก นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่า เรามีหน้าที่อะไรสักอย่างในโลกใบนี้ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสนุกขอบคุณมากค่ะ